คลิปการส่งงานนะครับ ตอนแรกนะครับนักเรียนเข้ามานักเรียนจะเห็นว่า ตอนแรกเลยนะครับลักษณะตรงนี้นะครับที่หน้าจอนะครับนักเรียนสไลด์ขึ้นมานะครับ สไลด์ขึ้นมาเนี่ยตอนแรกอันนี้คือไฟล์ที่ที่ครูแนบไปแล้วนะครับทีนี้ครู ครูจะแนบ ครูจะยกเลิกอ่ะยกเลิกเพื่อ เพื่อ แสดงให้พวกคุณดูนะครับยกเลิกการส่ง ลบไฟล์นี้ทิ้งไปนำออก นะครับ อ่าทีนี้เนี่ย สไลด์ขึ้นมานะครับนักเรียนกดที่ เพิ่มนะครับกดที่เพิ่มแล้วให้นักเรียนสร้าง สร้างเป็นเอกสารก็ได้ครับสร้างเป็นเอกสาร นะครับ รอระบบมันขึ้นมานะครับพอมันขึ้นมาแล้ว อันนี้ครูใช้บัญชีของ Gmail ตัวนี้นะครับ ทีนี้ ทีนี้นักเรียนก็กดที่ นักเรียนจะเพิ่มไฟล์รูปภาพนะครับไฟล์รูปภาพที่นักเรียนได้ แสดงการคำนวณนะครับแสดง วิธีทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อที่จะส่งงานคุณครูนะครับนักเรียนกดไปที่ แก้ไขนะครับที่รูปปากกาด้านล่างทีนี้ก็กดบวกนะครับเครื่องหมายบวกนะครับ กดไปที่ รูปภาพนะครับรูปภาพ อันนี้สมมติว่าจะเอารูปภาพจากกล้องเลยหรือ หรือนะครับหรือจะเอารูปภาพจากแกลเลอรี่ก็ได้นะครับจาก จากแกลเลอรี่ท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 ี่นักเรียนได้ถ่ายไว้แล้วอย่างเงี้ยนะครับนักเรียนก็มาเลือกของครูตรงนี้เลือกไฟล์นี้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ครูเลือกไฟล์นี้กดค้างไว้นะครับแล้วก็ติ๊กที่เลือกนะครับ แล้วไฟล์นี้ก็จะขึ้นมานะครับจะขึ้นมา เสร็จแล้วนักเรียนก็กดเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับการการ แนบแนบไฟล์รูปภาพหรืองานนะครับเสร็จแล้วนะครับทีนี้นักเรียนกลับมานะครับนักเรียนกดส่งตรงนี้ได้เลยครับ กดส่งปุ๊บ ส่ง นักเรียนก็ confirm ว่าส่งนะครับแต่นี้ครูทดสอบให้ดูเป็นครั้งที่สองแล้วมันก็เลยขึ้นว่าส่งอีกครั้งนะครับกดส่งเข้าไป ครับ <coughs> เสร็จแล้วครับ คุณได้ส่งงานแล้วนะครับ แม่กลับมาดูนะครับ ก็จะเห็นว่างานแบบทดสอบเนี่ยเราได้ส่งไปแล้วเราได้ส่งไปแล้วเสร็จแล้วนะครับนี่คือการแสดงวิธีการส่ง ส่งไฟล์รูปภาพนะครับไม่เช่นนั้นมันมันจะขึ้นว่าไม่สามารถแนบไฟล์ได้นะครับถ้าเราไม่สร้างชีตนะครับ